สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมหมัดเพชรยนต์ครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีผู้ติดตามผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับ ที่เมตตากดติดตามช่องหมัดรถสวยคัดเกรดนะครับ วันนี้นะครับวันที่ 31 สิงหาคม 2565 นะครับ วันสิ้นเดือนวันปิดยอดนะครับ ผมมีรถตู้เข้าใหม่1คันนะครับ เป็น Toyota Commuter 3.0 ปี 2017 จดปี 2018 คันนี้นะครับ เป็นเครื่อง 3.0 D4D นะครับ หัวฉีด Direct Injection นะครับโฉม Minor Change นะครับ สีขาวนะครับ สีขาวคันนี้ภายใน 3 แถวเบาะหุ่นยนต์นะครับ เป็นรถตู้เข้าใหม่นะครับ คันนี้ราคา 719,000 บาทนะครับ เป็นเกียร์ manual นะครับ เป็นเกียร์ manual นะครับ ภายในเนี่ยค่อนข้างสวยนะครับ ภายในค่อนข้างสวยเลยนะภายในด้านข้างเนี่ยนะครับ นี่เลยนะครับ นี่เลยปุ๊มานะครับ ให้ใหม่หมดเลยนะครับ นี่เลยภายใน นี่คือภายในด้านข้างซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวานะครับ หลังคาก็นะค่อนข้างที่จะนะครับ ไม่ค่อยเลอะเทอะสักเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้กำลังปรับสภาพอยู่นะครับ รถเข้ามาเมื่อวานนะครับ วันนี้ปรับสภาพให้ทันทีเลยนะครับ ภายในเนี่ยเบาะเบอะนะครับถอดออกหมดเลยนะครับ ถอดออกนะครับ เก็บรายละเอียดทำความสะอาดแบบนี้กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับในส่วนของภายในนะครับ นี่คือสภาพภายในนะครับ เราถอดเบาะออกนะครับ เก็บรายละเอียดกันแบบนี้นะครับ นี่คือทีม service หลังบ้านของบริษัทยนต์เรานะครับ การเก็บรายละเอียดนะครับ นี่เลยนะครับ เก็บทุกซอกทุกมุมจริงๆนะครับ เก็บรายละเอียดทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ นี่เลย นะครับ นี่คือการเก็บรายละเอียดนะฮะนี่เลยกำลังจะถอดม่านนะครับ ไปซักให้นะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับโซน service นะครับ หรือโซนปรับสภาพนะครับ หรือ โซนนะครับชงรถนั่นเองนะครับภาษาในส่วนของรถนะครับ เรียกว่าชงนะครับ นี่กำลังทำการปรับสภาพกำลังชงให้ใหม่อยู่นะฮะนี่เลย เราเก็บรายละเอียดกันทุกซอกทุกมุมนะครับราคา 719,000 นะครับ ราคา 719,000 นะครับ Toyota Commuter 3.0 ปี 2017 จดปี 2018 นะครับ นี่เลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยมีการนะครับติดตั้งในส่วนของระบบกันสะเทือนให้ด้วยนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ นี่เลยนะครับ ติดตั้งระบบกันสะเทือนให้ใหม่ด้วยนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ นี่คือสภาพ ซุ้มล้อหลังนะครับ ซุ้มล้อหลังนะครับ ให้ดูคร่าวๆนะครับ ให้ดูคร่าวๆคันนี้นะครับ เดี๋ยวปรับสภาพเสร็จ เดี๋ยวชงเสร็จนะครับ เดี๋ยวรีวิวให้เลยนะครับ รีวิวให้เลย เก็บรายละเอียดนะครับ รีวิวให้เลยนะครับ เช็ครายละเอียดให้นะครับ นี่เลย เราเก็บรายละเอียดกันทุกซอกทุกมุมจริงๆนะฮะนี่เลย นะครับ นี่คือ ทีม นะครับ service หลังบ้านครับทีม service หลังบ้านของบริษัทยนต์รถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะครับคันนี้นะครับรถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวนะครับปรับสภาพเสร็จขัดเคลือบสีเสร็จเดี๋ยวรีวิวให้ทันทีเลยนะครับสำหรับ Toyota Commuter 3.0 ปี 2017 นะครับ จดปี 2018 คันนี้ราคา 719,000 นะครับ เป็นเกียร์ manual ไมล์ 220,000 โลนะครับไมล์ 220,000 โลนะครับรถปี 2017 จดปี 2018 นะฮะนี่เลย นี่คือการเก็บรายละเอียดของนะครับทีม service นะครับหลังบ้านของบริษัทยนต์เรา นะครับ นี่เลย นะรถเข้ามาชงได้ทันทีเลยนะครับรถเข้ามาชงได้ทันทีเลยนะครับคันนี้รถค่อนข้างสวยนะครับแทบจะไม่มีเก็บสีมาเลยนะครับคันนี้นะครับไม่มีส่งสีเลยนะครับไม่มีส่งสีเลยนะครับรถค่อนข้างมาสวยเลยนะครับในส่วนของรายละเอียดโครงสร้างฝั่งนะครับด้านขวานะฮะนี่เลยนะฮะเดิมๆโครงสร้างเดิมๆนะครับไม่มีเบียดไม่มีชนนะครับไม่มีในส่วนของนะครับรอยบุบนะครับมาเลยนะฮะนี่คือรายละเอียดโครงสร้างฝั่งด้านขวานะครับยางใหม่ด้วยนะครับคันนี้ยางปี 2022 นะครับยางปี 2022 นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูรายละเอียดคร่าวๆกันนะครับก่อนที่จะไปรีวิวเจาะลึกในส่วนของรายละเอียดต่างๆนะครับให้กับ FC ท่านผู้ชมนะครับได้รับชมกันใครที่สนใจนะครับสามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าจะจองนะครับจองไว้ได้เลยนะครับสามารถโทรสอบถามรายละเอียด 082 นะครับ 510 นะครับ 4405 นะครับเบอร์นี้เบอร์หมัดเพชรยนต์นะครับโทรมาได้เลยยินดีรับใช้ลูกค้าทุกท่านเลยนะฮะเบาะเบิร์ดนี่ก็นะครับถอดมาเลยนะครับถอดมาเลยนะครับเนื่องจากนะครับจะต้องทำการหุ้มใหม่ด้วยนะครับนี่คือรายละเอียดในส่วนของนะครับภายในนะนี่เลยเราล้างทำความสะอาดกันแบบนี้เลยนะครับเจาะเข้าไปถึงในส่วนของรายละเอียดต่างๆที่ผมจะรีวิวและเจาะรายละเอียดให้กับ FC ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับชมกันอีกหนึ่งครั้งนะครับนี่คือซอกนะฮะซอกเดิมๆเลยนะครับซอกเดิมๆเลยเดี๋ยวเราทำความสะอาดเสร็จนะฮะได้ชมแน่นอนครับคันนี้ไมล์200,000นะครับ221,100 1,929 โลนะครับคันนี้ นะภายในนะฮะ ใครสนใจนะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับได้เบอร์ 082 นะครับ 510 4405 นะครับคันนี้เป็นตัวปี 2017 จดปี 2018 เกียร์ manual 5 speed เครื่อง 3.0 D4D Common Rail หัวฉีด Direct Injection นะครับนี่คือรายละเอียดที่เรากำลังจะเก็บรายละเอียดนะครับก่อนที่จะทำการนะครับทำการ ปรับสภาพนะครับปรับสภาพ นะครับนี่คือรายละเอียดแล้วเก็บแล้วดูแลกันแบบนี้นะครับนี่เลยนะครับเบาะเบิกภายในเนี่ยนะครับนี่เลย นะครับถอดออกหมดเลยนะครับถอดออกหมดเลยแล้วก็ด้านโครงด้านข้างเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะปุ๊มาให้ใหม่เรียบร้อยนะครับนี่เลยสวยๆเลยนะครับสวยๆเลย standard มันจะเป็นในส่วนของโครงนะครับโครงสร้างเห็นในส่วนของโครงสร้างเลยนะครับในส่วนของด้านข้างเนี่ยนะครับติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับนี่เลยไม่ต้องไปทำแล้วนะครับนี่คือรายละเอียดนะนี่คือรายละเอียดนะฮะกำลังเก็บรายละเอียดอยู่เลยนะฮะเห็นไหมทุกซอกทุกมุมนะครับทุกซอกทุกมุมนะครับนี่เลยนะครับแล้วก็ วันส่งมอบเนี่ยนะครับจะต้องมีการตรวจเช็คกันอีกหนึ่งครั้งก่อนส่งมอบนะครับเช็คความเรียบร้อยกันหนึ่งครั้งก่อนส่งมอบนะครับดูโครงสร้างฝั่งด้านซ้ายนะครับโครงสร้างฝั่งด้านซ้าย โครงสร้างสวยๆเลยนะครับคันนี้รถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะครับไม่ได้ส่งเก็บสีเลยนะครับล้างทำความสะอาดปรับสภาพให้ทันทีนะครับดูเลยนะสภาพโดยรวมค่อนข้างสวยเลยทีเดียวสำหรับ Toyota Commuter 3.0 ปี 2017 จดปี 2018 คันนี้ราคา 719,000 รถไมล์ 220,000 โลนะครับภายใน 3 แถวเบาหุ่นยนต์นะเดี๋ยวปรับสภาพเสร็จมาดูกันอีกหนึ่งครั้งนะครับจะรีวิวเจาะรายละเอียดเพิ่มเติมให้กับ FC อีกหนึ่งครั้งนะครับกดติดตามช่องหมัดรถสวยคัดเกรดไว้สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลา FC และท่านผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านขอบพระคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ